ดีพ่อสิครับ
สบายดีพ่อ
ครับสบายดี
อืมจะกินข้าวหรือบ่ถามแล้วนะแม่
จะกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยัง
กับส้มตำ
อืมส้มตำเรากินกับส้มตำ
อีหล่ากินข้าวกับหยังอีหล่า
แซ่บ
กินข้าวกับซี้น
ฮะ
กินข้าวกับซี้น
กับซี้นอ๋อ
จะเมื่อยบ่สิดอกจะเฮ็ดเวียกจะเมื่อยบ่
จะเฮ็ดเวียกจะเมื่อยบ่
ก็เมื่อยนั่นแหละเมื่อยอยู่
แล้วได้มาหาน้องไอเดียนี่เด้อ
เด้อมาหาน้องไอเดียแหน่เด้อ
โดยโดย
บอกพ่อสู้ๆแหน่เด้อว่าซี้
บอกพ่อสู้ๆแหน่เด้อ
<laughs>
เด้บ่เก้านี่ก็บ่เก้าเนาะ
<laughs> สวัสดีอ้ายสวัสดี
ดี
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเอ๋ยเนาะยามเที่ยงเที่ยงสบายดีเด้อกินข้าวกินน้ำแล้วทุกคนเอ๋ยโดยอ่าสบายดีหมู่คู่น้ำแล้วก็บ่ว่าสิอยู่อ่าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยเนาะทุกคนพี่น้องทั่วโลกที่เข้าใจในภาษาลาวภาษาไทยเฮานี่แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะก็ยินดีต้อนรับอ่าทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องตุชิตปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยโดยพี่น้องมื้อนี้กะก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งสำหรับน้องไอเดียพี่น้องเอ๋ยเนาะกับคือว่าเพิ่นก็อยากเห็นหน้าพ่อเพิ่นพี่น้องเพิ่นอยากล้มกับพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นก็อยากล้มน้ำก็เลยได้ถือโอกาสตอนเที่ยงพ่อเพิ่นก็พักเที่ยงพี่น้องเนาะกินข้าวพักเที่ยงอะไรเพิ่นก็พักเวียกและจังได้ล้มกันบาดนี้เนาะเดี๋ยวตุชิตสิลองโทรหาเพิ่นก็ได้ส่งหาเพิ่นแล้วแหละแต่เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นห่วงแน่เดียเป็นห่วงยัน เอฟ ซี ถล่มเพิ่นพี่น้องแต่เฮาก็สิเว้าให้เข้าใจเนาะบ่าวเก้าก็นั่งอยู่นี่น้องไอเดียก็นั่งอยู่นี่อ่าบ่าวเก้าก็ได้อธิบายไปแล้วเรื่องราวของอ่าของพ่อน้องไอเดียเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวสิให้ลูกกับพ่อเพิ่นล้มกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าไปอ้าวสบายดี
สบายดี
เออเราบ่าวกับหลานอ่าพักกันกินข้าวกินน้ำหรือบ่
โดยกินแล้วว่าซิ
อ่ะติดให้น้องไอเดียก่อนก็ได้ได้ยินน้ำกันอยู่ดอกใกล้ๆกินหรือบ่
กินแล้ว
อื มคิดฮอดอยู่บ่พอ
กินฮอด
อยากเห็นหน้าอยู่บ่
อยากเห็น
อ่าอยากเห็นหน้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งตอนนี้กะเที่ยงเลยเนาะเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิโทรให้โทรให้ลมน้ำเพิ่นเด้อลมบ่น้ำเพิ่น
ลม
อ่าเบิ่งให้ข่อยนั่งน้ำอ่าบ่กล้านั่งรถนั่งน้ำกันใกล้ๆนี่ข่อย
โดยโดยโดย
อ่ะขออนุญาตพี่น้องเตียงกันใหญ่เกิน <laughs> เนาะบ่กล้าเนาะ
โดย
เปิดบ่ไม้อ่ะเปิดแล้วเนาะนั่นก็เปิดแล้วเบิ่งสิลองโทรเบิ่ง ได้ลมกับพ่อเลยอย่าอย่าลืมข่อยได้
โดย
อย่าลืมบอกเก้าได้
โดย
อ่าเพลงคือเก่าบ่
เพลง
อ่านั่งจับเจี๊ยบนั่งคัตมาดมึงดูคัตหมอบก็ได้อ่าเดี๋ยวค่อยข่อยโทรแล้วข่อยสิย่างไปพุ่นพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเตียงมันก็หอมนี่โทรผิดโทรผิดโทรผิดคนเบิ่งพี่น้องไอ้แชทหาเพิ่นก่อนเนาะใช่ก็ตัวได้เพชรแล้วตัวได้ฮ่าหูจักอีกบ่ก้าวเลยเบิ่งลองโทรเบิ่งฮะติดเชย
ติดเนาะ
ติดเชยอ่าติดเชยพี่น้องเอ้ยติดแต่ว่าเพิ่นเลิกแล้วบ่เนาะพี่น้องเอ้ยหรือว่าแนวใด
ดำเดียว
ฮะมันบ่แม่นดำมันมืดซื่อๆแสงมันมันมืดที่นี่ก็ชงนัดกับเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
ดำ ป้อลอยไผ่นั่นน่ะนี่ใช่เลยเห็นว่าเตียงเก็บบ่าว
อ่า บ่เวียง
อันนั้นนะ
เพิ่นบ่ฮับจังว่าเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำอยู่บ่จักเนาะ
แม่นแม่นอยากเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำ
อ่าพี่น้องเอ้ย ยันเลิกเลิกเวียกก็ไปกินข้าวก่อน
เออ
หากแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าว่าเพิ่นน่ะว่างนะตอนเที่ยงนี่แหละเพิ่นว่างนะบ่ก้าวเอ้ย
โดยโดย โดย
อ่า
คือบ่ฮับ
อ่าดอกพ่อคือบ่ฮับอ่าเบิ่งสิส่ง
บางทีเพิ่นก็สิอาจสิไปกินข้าวเที่ยงหรือว่าไป
หาเว้าดูพ่อเอ้ยเฮ็ดหยังคือบ่ฮับเสียว่าดู
พ่อเอ้ยเป็นหยังคือบ่ฮับ
อ่ารับโทรศัพท์นี่เด้อลูกโทรหา
หาโทรศัพท์ไม่เด้อลูกโทรหา
อ่า
พ่อเอ้ยเป็นหยังคือบ่ฮับ
รับโทรศัพท์นี่เด้อลูกโทรหา
หาโทรศัพท์ไม่เด้อลูกโทรหา
อืม
พ่อเอ้ย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
พ่อเก้า
บ่ก้าวเท่บ่บ่ก้าวกับบ่ชิดไผเท่
พ่อชิด
ว้ายพี่ได้ย่องเอาแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยคนคืออันนี้น่ะเนาะคนย่องเอาซื่อๆดอกอันนี้ย่องให้หมู่มาหานะชาวรถ
<laughs>
เนาะพี่น้องเอ้ยนะ
ญ้อนความจริงเท่านั้นน่ะ
อย่างความจริงอย่างนี้
อืมใคร ย่องความจริงอ่าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะเด้เนาะก็ขึ้นอยู่บ่ก้าวเอ้ย
โดย
<laughs> อ่า
<laughs>
คลิปถ่ายเฮาถ่ายเมื่อเช้านี้นะผิดพลาดครับเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอโทษขออ่าลบด้วยพี่น้องเอ้ยคลิปที่ถ่ายกับน้องไอเดียเช้านี้เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเอาลงลงบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะครับก็คือที่เข้าใจเนาะเพราะว่าเฮาเว้าหลายบ่ได้เดียวผิดเนาะบ่กล่าวเนาะ
โดยโดยโดย
<laughs> โอเคเดี๋ยวถ่ายพ่อเพิ่นเพิ่นตอบข้อความออกมาก่อนเดี๋ยวเฮาจังสิถ่ายต่อพี่น้องเพราะว่า
โดย
ยันพ่อน้องหาก็กินไปกินข้าวเนาะลุงเนาะ
โดย
จะได้เพิ่นอาจสิโทรกลับเนาะเพิ่นกินข้าวแล้วเนาะ
โดย โดย
อ่ากินฮอดแล้วบ่
ที่ฮอด
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวเฮาสิสต็อปไว้ก่อนเนาะ สบายดีลูก
สบายดี
สบายดีพอสิดอก ว่าหน่อยไหมเอา ว่าหน่อยไหมสบายดีพอสิดอก
สบายดีพ่อ
อ่าสบายดี
อืมจะกินข้าวหรือบ่ถามแล้วนะแม่
จะกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยัง
กับส้มตำ
อืมส้มตำ เรากินกับส้มตำ
อีหล่ากินข้าวกับหยังอีหล่า
แซ่บ
กินข้าวกับซี้น
ฮะ
กินข้าวกับซี้น
กับซี้นอ๋อ
จะเมื่อยบ่สิดอกจะเฮ็ดเวียกจะเมื่อยบ่
จะเฮ็ดเวียกจะเมื่อยบ่
ก็เมื่อยนั่นแหละ เมื่อยอยู่
เดี๋ยวได้มาหาน้องไอเดียนี่เด้อ
เด้อมาหาน้องไอเดียแหน่เด้อ
โดยโดย
บอกพ่อสู้ๆแหน่เด้อว่าซี้
บอกพ่อสู้ๆแหน่เด้อ
<laughs>
<laughs>
เด้บ่เก้านี่ก็บ่เก้าเนาะ
<laughs> สวัสดีอ้ายสวัสดี
สบายดี
อ่า สิเว้าหยังกับเราน่ะเว้านะแม่เราโทรมาเราคาเวียกได้นี่
บ่จัก
ฮะ
คิดฮอดคิดหยังก็เว้า
คิดฮอดก็เว้านะแม่คิดฮอดนะ
อยากให้พ่อมาหาเด้จ้ะ
น้องไอเดียขี้ฮอดเด้อ
อ่าบ่ใส่คิดฮอดคือกันบ่ใส่น่ะ
อืมก็เว้านะแม่เว้านำเพิ่นแหละเพิ่นบ่มีเวลาว่างได้
ผมเพิ่นได้ว่า
พร้อมเพิ่นว่างกลางคืนข้อยเพิ่นมื้อเฮือนพุ่นใด อืม ดีใจบ่ได้เห็นหน้าเพิ่นดีใจบ่
ดีใจ
ใจจนว่าบ่ออกอะ
อืม ดีใจจนเว้าบ่เป็นเลย อืมแพงอยู่บ่นี่แพงบ่
แพง
อืม อยากให้พ่อมากลับมาหาอยู่บ่
อยากให้กลับมาหา
มาหน่อยไหม
จักบ่อยากแนวสิว่า
อ้าว <laughs>
จักแนวสิว่า
อ้าว
มาหน่อยไหมเอาจากไหนสิเว้า
โดย
คิดฮอดเด้อ
มื้อใดเข้าโรงเรียนน่ะ
อ่านพ่อหามือได้เข้าโรงเรียนลูก
อืม เบิดยามยำนาพู้นแหละ
แนมพี่แนมเบิ่งพ่อพี่
อ่าเดี๋ยวส่ำนี้ บ่ใส่เฮ็ดงานก่อนรถ
โดยบายบายลูกบายบายพ่อ
บาย
บ๊ายบาย
อ่า
ยกโป๊ะ
อืมยกไผ่ยกโป้ พ่อบ่ยกโป้
อืมอืมอืม
อ่า <laughs> น้องไอเดียยกโป้พี่น้องเอ้ยอ่าบัดบัดที่ที่กินนี่ว่าว่าอยากเว้าเนาะบอกเก้า
โดย
บัดว่าโทรให้แล้วผัดเว้าบ่เป็นเลย
เพิ่นดีใจแฮงอึ้งจนบ่จักความเว้า
อืมจักแนวใดอันนี้ อืมเพิ่นบ่มีเวลาเนาะ
โดย
ที่แรกว่าที่แรกอันที่ว่า ที่ว่าข่อยอันข่อยส่งหากับเพิ่นบางกี้นี่นั่นเพิ่นเพิ่นว่าว่างอยู่
อืม
คือสิแม่นย่านแบบรถเครื่องเข้ามากระทันหันเนาะ
แม่นๆๆ
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานแบบว่า
เป็นรปภ
บ่บ่มีโมงเพิ่นว่าจนถ้ามื้อแลงผู้จังว่าเลิกก็เลิก
อ่า
อันนี้ยันตอนเที่ยงช่วงเที่ยงมันก็มีเครื่องเข้าเนาะ
แม่น
อืม
ช่วงอาจจะอันคนงานเอาออกสิออกเข้าเข้าออกไปหากินข้าวกินน้ำมันนะบ่ซิ
อืมอ่ะนี่ขีดไปครับบอกเก้าลงกับบอกเก้าก่อน
ก็เพิ่นก็สิน่าสิได้โบกรถโบกรางไปหั้นแหละ
ยับไปอีกหน่อยนึงลูก อ่ะนั่งอยู่นี่แล้วเจ้าไม่ต้องไปใส่ยังขี่ลมกับเจ้าอยู่อืมเป็นอะไรได้ลมกันล่ะเป็นอะไร
ดีใจ
ดีใจนึงเว่าอย่างกับบอกว่า
<laughs>
บ่จักแนวสิเว้า
อ่ายับมาพี่พี่มานั่งทางหน้านี่เจ้านะเอาไว้ยับมาอ่ะมานั่งพี่นั่งหน้ากล้องพี่รถอ่าอ่าอยากให้เรากลับมาอยู่บ่
ให้กลับ
อยากให้กลับมาอยู่อยู่บ่อืมผู้ใดโทรมาบัดนี้แป๊บหนึ่งพี่น้องเลยอ่าอยากให้กลับมาอยู่อยู่ติ
โดย
อืมคือช่วงชำนี้มึงเทื่อรถรถเข้ามาแล้วเว่ากินนี่เนาะ
แม่นๆ
ที่แรกเพิ่นว่าบ่สะดวกคุยแต่ว่าพอดีเพิ่นเพิ่นโทรกลับมากินนี่
โดย
อืมเวียกก็เข้ามาหลายเพิ่นเฮ็ดเวียกบ่เป็นโมงเนาะ
แม่น แม่นๆบ่ซิ
อืมอ่าปัดเว้าปัดโทรให้เว้าปัดบ่เว้า
<laughs>
อืม
เฮ็ดเวียกแบบซี้มันก็บ่เป็นโมงบ่เป็นเวลาเนาะบัดเข้าๆออกๆอันแบบคนงานก็ได้เนาะ
อืมคือคือคือเพิ่นว่าว่าเฮ็ดเวียกรปภนี่ต้องคนลาวเฮาก็เฮ็ดได้บ่
เฮ็ดได้เฮ็ดได้
อืม
ถ้าว่าเรามีบัตรถูกต้องตามกฎหมาย
ก็ได้เนาะคันเฮาเฮ็ดพาสปอร์ตคักแน่เนาะ
โดย โดยแม่นแล้ว
อ่าที่แรกเพิ่นบ่กล้าคุยเด้
อืม
กล้าคุยอยู่แบบว่าหลังไมค์แต่แบบบ่กล้าบ่กล้าออกออกกล้องเพิ่นว่าเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าคือสิแม่นเพิ่นก็ได้ไปอ่านเบิ่งเวลาอันอ่านเบิ่งคลิปของลูกสาวเพิ่นนั่นแหละเนาะเพิ่นก็สิมีอันคอมเมนต์ว่าพ่อก็ปะถิ่มลูกนั่นแหละบ่ก้าว
โดยโดย แม่นๆ
อ่าเพิ่นก็เลยว่าบ่อยากออกคลิปช้าเพิ่นว่าแต่ข่อยก็เลยเว้าว่าก็บ่ก้าวแหละเนาะว่าเช้านี้ว่าบ่เป็นหยังดอกเนาะ
โดย โดย
อ่าบางเทื่อบัดบัดคืออนาคตบัดน้องไอเดียบัดสมมุติว่าเฮ็ดเฮือนแล้วมันยังบัดกลับมาบัดกลับมาโดยบ่ได้แก้ข่าวเลยให้กระเต็กเลยเนาะกลับมาบาทเดียวนี่แฮง
แม่นๆๆ
เอฟ ซี แฮงสิเข้าใจผิดบักไงครับว่า
แม่นแม่น
บัดเฮือนน้องไอเดียแล้วบัดจังมาเพราะว่าเนาะ
โดยโดย
อันนี้เฮาแก้แต่ต้นเลยไปเนาะ
โดยโดยบ่ซิ
อธิบายให้ให้เบิ่งให้ฟังเลยซะอ่าเพราะว่าที่แรกเพิ่นก็บ่กล้าเพิ่นว่าข่อยว่าโอ้ยข่อยเว้าล้มกันแล้วก็บ่กล้าอ่าเรื่องอดีตของเจ้าเป็นอะไรวะ
อือ <laughs> โดยโดย
อ่าเอาเจ้าอยากไปลินกับกับน้องก็ไปลูกไปลูกไปเดี๋ยวสิล้มกับบ่ก้าวก็ได้อ่า ว่าบางเทื่อเฮาสิลมเรื่องอันนั้นแน่ยันเพิ่นบ่อยากให้พังนำปานใดเนาะ
โดยโดยบ่ซั่น
อ่ากับข่อยว่าเพิ่นดีอีหลีเด้บอกว่า
โดย
คือคือตอนข่อยข่อยเฮ็ดอัดคลิปอันเมื่อคืนนี่นะ เพิ่นบ่ได้เว้ามาเลยเด้เกี่ยวกับเมียเพิ่นว่าเกี่ยวกับเอื้อยเจ้าว่าบ่ดีเมียบ่ดีซั่นซี่
อืม
คันคนดีเห็นบ่ครับบ่ว่าอีกว่าผู้อื่นบ่ดีเนาะ
โดยโดย
เรามีแต่ว่า มันจำเป็นทุกข์ยากนี่แหละว่าจังอัน จังได้แยกแต่ลูกเพิ่นน่ะ
โดย
อ่า
เพิ่นก็เว้าอ้อมๆเท่านั้นแหล้วเนาะเพิ่นก็ได้
แม่นแต่มีแต่เพิ่นว่าว่า เมียอยากปะเพิ่นน่ะ
อืม
มีแต่บอกเก้าเองแล้วเว้าพี่น้อง <laughs> บอกเก้าว่าสิลูก
เพราะก็ว่าความจริงเนาะต้องความจริงต้องเป็นความจริงโดยแม่นนะ
เอื้อยเป็นน้ำเอื้อยข่อยบอกเก้าว่าเด้อพี่น้องให้สมมุติว่าให้เข้าใจอันพ่อของน้องไอเดียเนาะ
โดย
บางทีอนาคตอาจเพิ่นอาจได้กลับมาอยู่นำกันแล้วเฮาก็จังบ่มีเรื่องของคาเนาะ
โดยแม่นละ
สิบ่มีอิหยังขอกล่าวหาว่าซั่นเนาะว่า
โดยโดยโดย
เพิ่นถิ่มลูกถิ่มเต้าบ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย
คือเว้าคือคือตะชิดได้เว้ากับเบาเก้ามื้อมื้อเช้านี่ให้เลยเนาะ
โดย
คันเป็นเบาเก้าไปไปเป็นเคยนี่ปะกับเมียนี่เบาเก้ายังสิกล้าอยู่บ่วะเฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
ก็บ่กล้าแหล้วเนาะ
เนาะ
<laughs> บ่กล้า
แม่นอยู่ได้ว่ามีลูกเนาะ
แม่น
อดสาปะลูกไว้กับมันพ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ไปหาเงินแล้วก็ผากมาให้ดีกว่าได้เนาะ
โดย
อืม อันนี้ก็ได้ยินแต่เด้อพี่น้องเนาะสิคอยแก้ๆไป เงินเพิ่นก็โอนมาให้บ่เก้าตลอดเนาะ
โดย
บ่เก้าแบบช่วงที่เพิ่นมีเนาะ
เพิ่นก็โอนโดยแม่นแล้วโอนก็โอนมาเทื่อเล็กเทื่อน้อยแล้วเพิ่นก็โอนเล็กๆน้อยๆบางทีก็
อืม
ซื้อส่งเสื้อให้ลูกเพิ่นส่ำนี้ก็ได้เนาะคนเราก็ได้
อืม ซ้ำที่ว่าให้ลูกกินนั่นแหละเนาะว่าอะไรกันเนาะ
โดยโดย
อืมโอนหลายกาเพิ่นกา
ภาระของเพิ่นเพิ่นก็อยู่พุ่นเนาะบ้านบ้านบ้านเช่าข้าวซื้อแล้วบ่เสร็จ
อืมคือว่าลูกเพิ่นก็เป็นลูกกำพร้ากำพร้อยบ่
แม่นเพิ่นก็เป็นลูกกำพร้ากำพร้อยเพิ่นก็ได้
อืม
พ่อพ่อก็ตายปะแล้วเพิ่นกับแม่ก็ตายปะแล้ว
พ่อก็ตายปะแม่ก็ตายปะ
โดย มีแต่อ้ายเพิ่นผู้เดียวแล้ว
อืม
น้องเพิ่นอีกก็ตายน้องเพิ่นน่ะ
คือเป็นอันนั้นเนาะ
โดยป้าก็ก็บ่รู้จักคือกัน
แต่ฐานะเพิ่นทางพุ่นก็บ่ได้ว่า พอมีปานใดบ่บ่ได้มีปานใดติ
บ่มีบ่มีเพิ่นเป็นคนบ่ได้บ่ได้มี
ก็ทุกข์ยากคือกันเนาะ
แม่นแม่น
ก็เลยเรื่องเกิดเรื่องขึ้นแล้วก็เลยได้ห่างกับน้องไอเดียอีกเนาะ
โดย
อืมเรื่องราวมันแนวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ทีแรกข่อยก็ยังเองก็ยังคิดอยากให้ได้ <laughs> ว่า
โดย
อู้เป็นพ่อคนได้ไดวะ คือปะได้ลูกน้อยๆนี่วะ
แม่น
ข่อยก็ยังคิดลบได้ทีแรกพี่น้องแต่ว่าให้แล้วจังอยาก ก็ชี้ว่า อยากถามเรื่องนี้น้องไอเดียเพิ่นเพิ่นลงบอกเองคือจะเป็นเด็กน้อยเพิ่นดีใจแหละพี่น้อง
อืม โดย
เพิ่นว่า โทรโทรมาเพิ่นว่า เพิ่นบอกเด้เพิ่นบอกเพิ่นดีใจเนาะห้วยเขาก็ถามดีใจบ่
โดย
เพิ่นว่าดีใจแหล้วเพิ่นว่าดีใจ เอ้าเพิ่นโทรมาแต่ได้เจ้าอันเจ้าอยากโทรหาเพิ่นเรื่อยอยู่บ่อยากโทรเรื่อยอยู่หากบ่มีโทรศัพท์เพิ่นว่า
โดย
อืมพอดีข่อยก็เลยว่าข่อยก็เลยชอกหาเพิ่นบัดนี้ ซอกสืบหาเพจหาหยังเพิ่นก็จัง ลมกับเพิ่นว่าคันชูดว่าข่อยมานี่ เป็นตอนเที่ยงตอนหยังน้องไอเดียอยากล้มน้ำนี่ได้อยู่บ่คันว่างเพราะว่าน้องไอเดียว่าอยาก อยากโทรหาเรื่อยอยู่แต่ว่า
อืมหำปุ้ง
ลมบ่ได้บ่มีโทรศัพท์เพิ่นก็เลยโอ้ยโอเคยินดีเลยเพิ่นว่าเนาะ
อืม
ก็เลยว่า บัดนี้ก็สิคันว่าคือแต่ว่าเพิ่นก็ว่าว่า ตอนเที่ยงก็บ่ได้ว่างตลอดคือตอนนี้แหละเนาะคือแบบกินนี่นะโทรมาแป๊บเดียวนึงรถเข้าเพิ่นว่า
โดยโดย โดย
แต่ว่ารถใหญ่เข้าเครื่องคือสิแม่นแบบยามเครื่องยามหยังเนาะบ่าวเก้าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
ค่อย อืมค่อยก็ได้นะ
คือว่ากินข้าวหรือบ่ลืมถามหรือบ่หรือว่ายัง
กินแล้วกินแล้วบ่เขากินแล้ว
ตั้งแต่สาวลื่นเลยเนาะ
โดย
อ่าเบิ่งเบิ่งไปถามสาวลื่นก่อนเพิ่นไปใส่มาเพิ่นไปหาหน่อไม้ได้ลายอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมบ่าวเก้าพาไปเบิ่งบ่ไป
โดย
ไปไปพาไปเบิ่งดูฮะ อ่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนเนาะว่าบ่าวเก้าเพิ่น เมียบ่าวเก้าเพิ่นได้หน่อไม้ลายบ่เพิ่นไปหามาน่ะเนาะ อ่า
หาอยู่แทงพ่อ โอ้ย
บ่าวเก้ามันกินข้าวปะเมียพี่น้องเอ้ย อ่า
<laughs> กินข้าวอยู่กันพ่อ
เพิ่นไปกินข้าวอยู่เฮือนพ่อเพิ่นกินนี่เพราะว่าเมียเพิ่นก็ยันยังบ่ทันมาเนาะกินนี่
เลย
อ่า
ปุ้งขาดเลย
ฮะ
ปุ้งขาดพี่เปา
หมักปุ้งขาดแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ฮะ ค่ะบอก น้องไอเดียคิดว่าน้องไอเดียเป็นคนสวยไหมคะ
จัก
<laughs> แต่สวยค่ะทีแล้ว อ่าโอ้พี่น้องเลย อืม
ได้อันนี้
ต้มพร้อมแล้วอันนี้หน่อไม้ยังอันนี้บอกเอา
น้อยบง
หน่อไม้บงที่เวลาเราต้มแล้วมันมันหวานบ่
โดยโดย
มันบ่ขมคือหน่อไม้ไผ่บ้านเฮาได้เนาะ
โดยโดยโดย
อ่า
ก็หวานอยู่อันนี้ <laughs> หน่อไม้ธรรมชาตินี่นะบาซิด
อื
เฮาไปหาตามห้วยตาม
ม ไปเบิ่งตัวต้มด้วยหาบ่เก้า
เลย
โอ้มาบัดนี้คือเห็นไก่ข้างไก่อันนี้
<laughs>
ฮะบ่เก้า
ซื้อไว้เลี้ยงบาซิด
อืมไก่ชื่อมาใหม่บ่
แม่นแม่นแม่น
อืมเรียกว่าสิชอบไก่ไก่ไข่นะพี่น้องให้บ่เก้านะ ไก่ที่ว่าแต่ละมื้อแหละคันว่าใหญ่แหละแต่ละมื้อแหละมันไข่ออกไข่ออกหันบ่เก้า
โดยโดย
อืม
เนี่ยหน่อไม้
โอ้สะลื่นเพิ่นก็หากินเก่งอยู่เด้นี่เนาะ
โดยโดย
ข้าเพิ่นมีแห้งนี่ อ่ามีแห้งก็จะไปลายเด้
<laughs>
เห็นว่าได้กินยามีแห้งเลยสิ เจิดได้เลยบ่ได้เด้ชาวลื่นเอ้ย
เมื่อยอยู่ได้เนาะซิ
เมื่ออีกได้ยังบ่ได้ไปกวดเลือดกวดหยังซำได้หันว่า
โดยโดย
ว่าเป็นอะไรอะไรนะ
โดย
อืมคือรถกะ จอดที่กะคันว่าบ่มีเวียกยามเช้ายามหยังก็อุ่นมันได้ได้บ่ก้าวเอ้ย
โดยโดยอุ่นอยู่อุ่นอุ่นทุกเช้าบ่เข้าก็ได้
อ่าอุ่นทุกเช้าอุ่นตอนเช้าเพราะว่าเครื่องเฮาหักกำลังแปลงใหม่ๆเนาะเฮาก็อุ่นอุ่นซำใดซำหนึ่ง
โดย แม่นแม่น อุ่นอุ่นไว้ให้ได้ได้เนื้อเขาหั่นละ
อุ่นคือพวกจำพวกแบบรถใหญ่รถไถนี่ต้องอุ่นรถพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดย โดยโดย โดย โดย
รถจักรก็ตัวใดคันจักรฉี่ใหญ่ก็ยังอุ่นเด้รถจักรนี่ก็ได้
โดยโดย บ่ก็ยังสิไปซื้อน้ำมันโค้งมาใส่อีกอยู่
ห่านบ่พอแม่นบ่
ซื้อมาใส่อีกตุกหนึ่งโดยแม่นละใส่ใส่ตุกหนึ่ง
ห่านตามตามสร้างว่าว่าต้องใช้อะ
สองตุก
สองตุกได้พี่น้อง
โดย โดย
มึงเทื่อยันลงฮอดแต่นี่เนาะ
โดย
เพราะว่าโค้งฮอดผีแล้วบ่
โดยฮอดเพียงพี่ละ
อ่า
เต็มพี่
ตอนนี้น้ำมันโค้งมันสีแบบ มันสีใส่ลายกลัวเนาะกลัวน้ำมันนั่นน้ำมันเครื่องบ่
โดย น้ำมันเครื่องมัน
มันขับเคลื่อนมันแม่นบ่ได้นี่พี่น้องทั้งเบรกทั้งอีหยังอีหยังนี่เฮา
โดย ครบเบิดทั้งสิ้นทั้งอันอันนี้ทั้งอัน ตีนมุนตีนปิ้นนี่แม่นเบิด
อืม พี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่า
น้ำมันน้ำมันหล่อเลี้ยงคือแห้งคืออยู่ในโครง
อืม เอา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  ดีดีดีพี่น้องเอ๋ยดีใจน้ำเก้าเรือแต่
โดย
น้ำเลยน้องบอกเก้าเนาะ
โดยเหลือแต่น้ำมันละ
อืมคือ คือเสียนี่เสียเป็นเดือนบ่ซอยเพิ่น
แม่นเสียไปรายเดือน
อืมเสียเป็นรายเดือน
เสียค่าไฟนำเพิ่น
อืม เสียเป็นรายเดือนเนาะ
โดย
คันว่าได้ได้ทุนจัก คือบอกเก้าว่าหกพันพี่น้องเอ๋ยเนาะ
โดย
คันว่าคันว่ามีผู้ใหญ่หาเมตตาหรือว่าซอยบอกเก้ากันเดียว อ่าตุชิดก็ยังบ่แน่นอนราคาเดี๋ยวสิไปเช็คอีกเองอีกบาทนึง
โดยบ่สิ
แล้วก็สิแจ้งบอกเนาะถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาเนาะบอกเก้าเนาะ
โดยโดย โดยโดยบ่สิโดย
บอกเก้าก็ คือหูเนาะ ก็เบิ่งในหูในตาพี่น้องเอ้ยบ่ได้ย่องเอาดอกว่าคือยังคือน้องไอเดียนี่เพิ่นก็มานี่เนาะเลาะๆได้แหละแหละเพิ่นก็
โดย
พอได้ลิ้นได้หามาหาบอกเก้า
โดย
เนาะก็นอกจากอ่าพ่อเฒ่ากับซีเมนเจ้านี่แหละเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่า คือยังผัวเบิ่งทางผัวสาวแกมเพิ่นกะบ่ได้สนิทเลยเนาะ
โดยบ่ได้สนิทแม่น
กับน้องไอเดียเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะก็ได้ล้มลิ้นหัวกันให้เด็กน้อยเพิ่นได้เห็นหน้ากับพ่อพี่น้องเอ้ย อ่า มื้อหน้าขอจะเอาโตแล้วมาพี่เลยได้บ่ เอาโตแล้วมาแต่กรุงเทพ เอาบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจามอ่ะขอโทษเนาะพี่น้องอ่ะขอบใจบอกเก้าขอบใจหลายๆเนาะ
โดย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 เสร็จโดย
อ่าขอบใจขอบใจ
โดยขอบใจหลายๆบ่สิ
โดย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 อ่า มาเอาปิดกล้องเฮา อ่าพี่เอามาพี่ อ่า มายืนมายืน
เป่าพวง
อ่าจะพึ่งเป่าอย่าพึ่งเป่า อย่าพึ่งเป่าเนี่ยมากล้อง เป็นยังไงคะได้คุยกับพ่อ
ดีใจค่ะ
เอาอย่าอย่าเขินอย่าเขินอย่าแนมเบิ้งปินหนามาสิเออคิดว่าบ่มีไฟดีใจไหมคะที่ได้คุยกับพ่อ
ดีใจค่ะ
อืมดีใจมากไหมคะ
ดีใจมากค่ะ
อ่าอยากคุยเรื่อยๆไหมอยากคุยอีกไหม
คุยอีกค่ะ
อ่าคุยทุกวันเนาะ
ค่ะ
อืมกินอิ่มอยู่บ่เขา
อิ่มเลย
อ่าข่อยเมื่อก่อนเด้อสบายดีเด้อ
โดย
อ่าว่าสวัสดสบายดีดูสบายดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
อ่าโอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ
อากาศหน้าพบกันใหม่นะคะ
อ่ะ อากาศโมเมนอากาศโอกาสรอดูลูก
โอกาสพบกันนะ
อ่า โอกาสหน้า
โอกาสหน้า
มายังอีกบัดนี้
พบกันใหม่นะคะ
อ่าสวัสดีค่ะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
จะว่าอะไรได้กี่ดีอากาศหน้าจ้ะอากาศนี่คือคือลมคืออันนี้อันนี้คืออากาศสิ่งที่เฮาบ่เห็นนี่แล้วนี่ที่ว่างเปล่านี่นี่อากาศแล้วอันลมอันเราหายใจนี่คืออากาศโอกาสนะมันบ่แม่นอากาศเด้อ โอกาสนี่คือแบบว่าเฮาเฮาลากัน
เด
และคันมีโอกาสนี่คือมื้ออื่นเฮาก็จังได้พบกัน
เด
อ่าบ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บาย
อ่าบ๊ายบายคนน้อยบ๊ายบายบ๊ายบายลูกนี่ก็หมู่หมู่ของน้องไอเดียพี่น้องเอ้ยสองคนนี่เนาะลูกลูกบอกเก้าเป็นทั้งน้องทั้งหมู่อะไรลิ้นน้ำกันนี่ก็ได้อ่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นกะน้องไอเดียกับพ่อได้อบอุ่นน้ำครอบครัวเบาเก้านี่แหละพี่น้องเนาะอ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจซอยให้เบาเก้ากับสาวลื่นแล้วก็น้องไอเดียแน่พี่น้องเอ้ยได้แนวหนึ่งผันยังขาดแนวหนึ่งคือว่ายังขาดเรื่องน้ำพี่น้องบัดนี้กะจากชีวาแนวใดพี่น้องเนาะกะถ้าอ่าผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากอ่ายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือก็ติดต่อทางตุชิตได้เด้อพี่น้องเอ้ยตุชิตก็จะเป็นสะพานบุญให้อ่าให้เบาเก้าได้มีน้ำเนาะพี่น้องเนาะอ่าคันว่าบ่มีกะมีแต่ให้กำลังใจเบาเก้าอีกและหาหารับจ้างไถนาหลายท่งเถอะพี่น้องเอ้ยเพื่อสิจุบน้ำก็ได้อ่าโดยพี่น้องก็ดีใจได้เห็นน้องไอเดียได้ลมกับพ่อก็ดีใจพี่น้องเนาะเด็กน้อยก็มีความสุขเด็กน้อยเนาะทุกคนต้องการพ่ออยู่แล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีไผดอกบ่อยากอยู่กับพ่อพี่น้องเนาะโดยอ่าก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ตุชิตเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ตุชิตเฮ็ดคลิปต่อไปสุดท้ายนี่ตุชิตก็ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
<laughs>